วันนี้ดอยอินทนนท์เชียงใหม่นะครับเช้าวันนี้ 5 องศาเซลเซียสนะครับต่ำที่สุดในรอบปีครับนักท่องเที่ยวยังแน่นนะครับชมแสงแรกและทะเลหมอกยามเช้าครับส่วนดอยอ่างขางนะครับนักท่องเที่ยวกางเต็นท์นอนค้างแรมสัมผัสอากาศหนาวครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวบนดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปอย่างคึกคักนะครับยอดดอยเช้าวันนี้อุณหภูมิ 5 องศาเซลเซียสต่ำที่สุดในรอบปีนักท่องเที่ยวบอกว่าหนาวสะใจเลยแล้วครับจัดเต็มเสื้อกันหนาวถุงมือหมวกส่วนบริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานอุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวมารอชมแสงแรกจนเต็มพื้นที่ไม่ผิดหวังนะครับทั้งทะเลหมอกและพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้าสาดแสงแรกอย่างสวยงามนักท่องเที่ยวไม่พลาดนะครับที่จะบันทึกภาพความสวยงามส่วนบริเวณที่ทำการอุทยานอุณหภูมิ 13 องศาเซลเซียสนะครับทำให้วันนี้สภาพอากาศหนาวเย็นเหมือนเปิดแอร์ไปทั้งดอยเลยล่ะครับ
ส่วนที่ดอยอ่างขางที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็ไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชมจุดเช็คอินยอดนิยมมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปนอนกางเต็นท์นอนพักค้างแรมขนผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาวขึ้นไปหลายผืนเลยนะคะเพื่อจะสัมผัสอากาศหนาวเย็นบริเวณสวนสนกันอย่างคึกคักสภาพอากาศช่วงเช้าวันนี้อุณหภูมิ 13 องศาเซลเซียสค่ะมีหมอกลงปะทะใบหน้านักท่องเที่ยวตื่นขึ้นมารอรับแสงแรกพระอาทิตย์โผล่นะคะขึ้นมาตรงช่องว่างที่มีหมอกหนาแค่ระยะเวลาสั้นๆจากนั้นก็มีหมอกลงหนาจัดปิดทึบอย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวก็ได้มีการจัดเตรียมอาหารขึ้นมาเองค่ะช่วงเช้าก็จะนำอาหารมาปรุงรับประทานเมนูง่ายๆทั้งข้าวต้มนะคะน้ำร้อนมีการต้มน้ำร้อนชงกาแฟทอดไข่ดาวรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้ฟิลนะคะเดินทางกลับก่อนจะเดินทางกลับขณะที่เจ้าหน้าที่ก็มีการขอนะคะมีข้อห้ามคือห้ามก่อไฟห้ามนำตะเกียงเตาถ่านจุดเทียนไขหรือว่าสิ่งที่เป็นเปลวไฟในเต็นท์อย่างเด็ดขาดเพราะจะทำให้ภายในเต็นท์นั้นขาดออกซิเจนหรือว่าเกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะโหบรรยากาศ
เสาร์อาทิตย์นี้มั่นใจนะครับว่าคงจะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละใครที่มายี่เป็งมาลอยกระทงแล้วไป บนยอดดอยก็คงจะถูกใจแบบนี้แน่นอน
สุดยอดจริง